สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam นะคะ วันนี้พี่ชีสเค้กจะมาโชว์หอยค่ะ ไม่โอเคค่ะ เต่าเอาขึ้นเลยค่ะ เพราะหอยนี้จะไม่มีใครอยากดูแล้วเขาก็จะรีบปิดเลยถ้าเห็นหอยนี้นะคะอนาจารละ 18 บวกมาก วันนี้พี่ชีสเค้กมาโชว์หอยนะคะ เป็นครีมหอยเป๋าฮื้อตัวนี้เลยครับไออาบาโลนนะคะ ซึ่ง abalone ครีมเนี่ยเขาเป็นครีมลิขสิทธิ์นำเข้าหนึ่งเดียวจากเกาหลีนะคะ abalone ครีม คือเดี๋ยวก่อนตกใจเยอะไปปะ acting แรงมากไอ abalone ครีมตัวนี้นะคะ เป็นครีมหอยเป๋าฮื้อซึ่งในไออาบาโลนไอโอ้โหชื่อมึงจะเรียกยากอะไรนักหนาในไอ abalone ครีมเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของหอยเป๋าฮื้อเมือกหอยทากมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งลึกมากข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็มีกุหลาบทรายทะเลน้ำแดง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 ราดน้ำแข็งใสอันนั้นไม่เกี่ยวเข้าใจป่ะเอาเป็นว่านั่นแหละ แต่ว่าสรรพคุณโดยคร่าวๆของเขาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะช่วยในการยกกระชับผิวทำให้ผิวเต่งตึงทำให้ผิวหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะทำให้หน้าเรียวเป็น V shape นะคะหรือหน้าเหมือนส้นตีนแบบพี่เค้กนี่เองแต่ไม่ต้องซูมพวกมึงนี่ชอบซูมหน้ากูตลอดเป็นระยะเล่าดินะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าดูแบบขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มเด้งดึงชุ่มชื้นสำหรับใครที่ชอบแบบพวกสินค้าแบบสาว Korea เกาหลีเนี่ยก็ให้ลองใช้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็ปลอดภัยด้วยเดี๋ยวสำหรับวิธีการใช้เดี๋ยวพี่เค้กจะทำให้ดูนะคะ เปิดออกมาอย่างนี้ นี่ครีมเขาจะเป็นยืดๆอย่างนี้นะคะ หอยยืดมากคือน้ำหอยเยอะมากไม่เข้าใจจุดนี้นี่นะคะ เป็นครีมปุ๊บวิธีการใช้เราปาดปาดออกมา จริงๆไม่ต้องแตะเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ นี่เลยค่ะ My heart go sha la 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 นี่แล้วเราก็
เดี๋ยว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  ผมมีความยินดีมากเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ที่จะได้หอยทาบหน้าเลยนะครับ
หอยทาบหน้าหนึ่งสองสาม My heart go sha la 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 My heart ท่านผู้ชมยังดูกันไม่เห็นใช่ไหมคะว่าเวลาหอยเป๋าฮื้อทาบหน้ามอนแล้วเป็นยังไงหนึ่งสองสาม My heart go sha la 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 อุ้ยยังไม่เห็นอีกเหรอคะ ยังไม่เห็นอยากรู้
เห็นได้แล้วมั้งครับ เห็นได้แล้วครับหน้าแดงแล้ว
ยังไม่อยากยังอยากรู้ใช่ไหมว่าหน้าเรียวหน้าแบบกระชับเต่งตึงเป็นยังไง
อู้ไม่ต้องอยากรู้มากขนาดนั้นนะครับ
เนี่ย อยากรู้แนะนำให้ไปลองเองแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอลองมอสก่อนนะหมายฮอก็ชะละละละชะละละ in the morning โอชะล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 ะ
ไออบาโลนเนี่ยเขาเห็นผลจริง การันตีถึงความเปลี่ยนแปลงสุดยอดนวัตกรรมครีม บำรุงผิวหน้าเนียนขาวกระจ่างใส เด้งเปล่งปลั่งชุ่มชื้นยกกระชับในกระปุกเดียวเลยนะ เพราะว่าอบาโลนครีมอันนี้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อตามรายละเอียดที่ให้ไปเลยนะ ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่ด้วย ไปแล้วนะ
나를 보다 왜 눈을 돌려 다는데.